ติกุมารไข่เจดีมหาเถโร ลาภลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดี จะมหาเถโร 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 ลาภลาภาภวันตุเม
สาธุนะครับเนาะขอให้ใคร มอบโชคมอบลาภให้พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับให้ลูกเพจ FC ทุกคนนะครับเนาะ ขอให้3ตัว นะขอให้3ตัวเลขธูปที่อยู่เบื้องหน้านะครับเนาะอยู่เบื้องหน้าไอ้ไข่แล้วก็อยู่ต่อหน้าทุกคนนะครับนะพันกว่าคนตรงนี้นะครับเนาะก็ขอให้ ไอ้ไข่บอกโชคบอกลาภนะครับ <coughs> โชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยนะครับ3ตัวแตกรัฐบาลงวดนี้เด้อไอ้ไข่เด้อสาธุนะครับ <coughs> อ่ะ มาทุกคน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับเนาะร่วมกันอธิษฐานขอพรจากไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับนะผมเชื่อว่านะครับขันทุกคน นะร่วมกัน อธิษฐานนะครับขอโชคจากไอ้ไข่นะครับเนาะจังใดก็เฮงจังใดก็ปังนะครับนะเชื่อว่าไอ้ไข่ก็ต้องได้ยินนะครับเนาะต่อให้วันนี้นะครับจะไม่ใช่วันพระใหญ่นะครับเนาะแต่ก็ นะ มันก็ขึ้นอยู่กับบุญ นะครับบุญวาสนาที่เราได้เฮ็ดมานะครับเนาะมอบให้ <coughs> ขอให้ใครมอบโชคมอบลาภให้พ่อแม่พี่น้องเฮาทุกคนเด้อสาธุนะครับ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนมาพี่น้องเด้อมาบัดที่นี่นะครับ <laughs> บางคนหลับคาโทรศัพท์ย้อนเบิ่งธูปมื้อนี้ <laughs> นะอย่าฟ้าวหลับพี่น้องนะครับอย่าฟ้าวหลับเด้อนะครับ นะ พิมพ์เข้ามาเห็นเป็นเลขตัวไหนนะครับพิมพ์เข้ามาลุ่นซอยกันพี่น้องนะครับ ค่ำคืนนี้ไม่เหงาแล้วครับนะไม่เหงาครับใครดูไลฟ์สดนี้บอกเลยไม่เหงา 1,500 กว่าท่านแล้วครับนะผู้ใดเหงาก็จักสิว่าจังใดพี่น้องแตกหึบๆอยู่นะครับ <laughs> เลขตัวไหนครับทุกคนเห็นเป็นเลขตัวไหนครับ นะอย่าให้ได้ยินข่าวว่าหลับคาโทรศัพท์เด้อบัดนี้เด้อนะครับ <laughs> นะ อย่าหลับคาโทรศัพท์นะทุกคนอย่าหลับติดโทรศัพท์นะครับไหวไหมไหวไหม เห็นตัวที่ถูกครับอุ้ยนะครับนะพูดถูกใจครับคุณจำปาทอง <laughs> เถือกเมิดพี่น้องนะครับนะ ตัวแรกก็มาแล้วเนี่ยตัวแรกก็โอ้ยนะตัวแรกก็สวยงามแล้วนะครับตัวแรกก็มาแล้ว นะมาแท้ๆล่ะพี่น้องนะครับนะมาแท้ๆ ตัวแรกรัฐบาลพี่น้องนะครับนะ3ตัวตรงเท่านั้นพี่น้องนะครับขอ3ตัวตรงเด้อไอ้ไข่เด้อนะครับนะ ขอ3ตัวตรงนะครับไอ้ไข่เด้อ นะ17 กุมภาพันธ์ 65นะครับรัฐบาล17 กุมภาพันธ์ 65นะครับ งวดนี้ขอ3ตัวตรงนะครับไอ้ไข่นะ อย่างน้อยก็ นะอย่างหน่อยก็ ขอ2ตัวก็ได้นะครับเนาะแต่3ตัวดีที่สุดนะไอ้ไข่เนาะ <laughs> 1ตัวเลขไทยก็มานะครับใช่ไหม มาแล้วครับมาแล้วนะ เพิ่งเลิกงานจ้านะครับพอดีเลยนะคุณเจ๊หมิว <laughs> เจ๊หมิวอินดี้นะครับเลิกงานมาก็พอดีเลย หลับเพิ่งตื่นค่ะคุณแม่ คุณแม่ยังเนี่ย ได้ใส่ล่ะ <laughs> คุณแม่วิราวันนะครับรับเพิ่งเตือนคุณเจ๊ใหญ่คุณขวัญจิตนะครับคุณสวี สวัสดีทุกคนเลย นะครับคุณสายสุนีครับนะ อธิษฐานซอยกันพี่น้องนะครับอธิษฐานขอพรขอโชคขอราบซอยกันเด้อ <coughs> หนึ่งมาแล้วค่ะหนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้ว หนึ่งมาแล้วไม่รู้ว่าจะตรงใจกับทุกคนไหมนะ ไม่รู้ว่าจะ ถูกใจผู้ใดบ่นะครับผู้ใดถูกใจก็พิมพ์ขึ้นมานะครับเนาะถูกใจชอบมากนะครับ กดลงกดไลค์นะครับกดแชร์ให้แน่เด้อนะครับ <coughs> กำลังตื่นค่ะนะครับ โอเคเลยครับนะพี่น้องแตก โอ้ยธูปแตกอีกแล้ว อ๋อจบบ่น้อบัดนี้น้อ ทุกคนผมบ่ได้เฮ็ดหยังเด้เอาธูปคือแตก ธูปแตกอีกแล้ว <coughs> ธูปแตกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยไลฟ์สดจบบ่น้อ ใส่ละ โอ้พี่น้องธูปแตกธูปแตก ธูปแตกครับธูปแตกพี่น้องนะครับโอ้ไลฟ์สดจบบ่น้อ ธูปแตกครับ จบบ่จบบ่ <laughs> โอ้ยไลฟ์สดผมจบบ่น้อบัดนี้น้อนะครับธูปแตกนะทุกคน เอาเสร็จละ มาครับมาครับทุกคน ธูปแตกครับ ไม่รู้ว่าจะไลฟ์สดจบไหมนะทุกคน จนได้คำพี่น้องเอ้ยนะครับ คำไว้คำไว้ ธูปแตก โอ้ยดูจบไหมนอ <coughs> บอกเป็นหยังค่ะใช่ไหม สีอะไร ครับผมนะ <coughs> บ่จุดครับบ่จุดไม่จุดไม่จุด เห็นหนึ่งค่ะหัวแหลมแหลม ไม่จุดครับไม่จุดเพิ่มครับไม่จุดเพิ่มนะคือดูทรงแล้วน่าจะอยู่จบอยู่นะครับ นะน่าสิเบิ้งจบอยู่พี่น้องนะครับบ่จุดเพิ่มครับ นะ144ครับแม่นบ่วะ แม่นบ่เนาะบัดนี้พี่น้อง น่าจะ144นะครับน่าจะ144ครับ น่าจะ144ครับ น่าจะ144ครับ รอครับรอ ไม่จุดเพิ่มครับไม่จุดเพิ่ม <coughs> ครับนะ ทุกคนครับทุกคนจ๋านะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับเนาะนะครับเนาะ อย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ144นะครับทุกคน144 144ครับ3ตัวแตกแล้วสิเนี่ย 144ครับ อย่าลืมนะครับทุกคนก่อนจากการฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้วยนะฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้วยนะครับ ลิงก์ด้านล่างนะครับ <coughs> แจกฟรีนะครับแจกฟรี50 บาทนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนแล้วแจ้งว่ามาจากคุณเต้ยนะครับแจกฟรี50 บาทครับ ขอให้ทุกคนนะครับ นะก่อนจากการจิ้มลิงก์ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับนะโชคดีนะครับ